นายจ๋า มีถั่วมาขายให้นายจ๋าแม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรบินอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปเล่นเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่บนสเล้ง feel ไล่กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคง
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไม่ครับโอ้ขายตังค์กัน40
เอ้ยนี่นะจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่20นี่ถุงเยอะแบบจุใจไปเลยนุ่มบุก40
ถ้างั้นโอ้เขาถึงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะลงเรือ
ก็ได้มาแต่ขออร่อยไม่เค็มอ่ะขอเค็มเกลือ
นายเจ้าอย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงเราสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบ bad boy เห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรม5 ดาวไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับยิงสาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักครึ่งสุตีนไม่ตัดกูจะเอาไปซัดมึงเอเชีย
เฮ้ยผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจำนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่า feel โรนัลโดแต่ลูกบอลเขาตะข่ายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เออ
เอาปะเนี่ยมึงปะเนี่ย เอาเปล่า จริงเหรอ บ่ไอ้บ่ไอ้ไม่มีไม่ไอ้ เฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที อายบอลเนี่ย เฮาสิเดินไปซื้อหน้าปากซอยนี่ตำรวจชุ่มเอ้ยไม่ได้